วันที่ สิบสาม ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมได้เอา ต้นทุเรียนแบบเพาะเม็ดเนาะ เอาเม็ด ทุเรียนชะนีที่เขากิน ซื้อมากินแล้วก็เอาเม็ดมาเพาะ ที่ผมปลูกนี่ลงปลูกเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาวันอาทิตย์ อาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เม็ดนี่ผมเอาเพาะไว้ตั้งแต่ สิ้นเดือนสิงหาหกหกสิ้นเดือนกับสามสิบเอ็ดสิงหา เอาป้ายนี้ไป ป้ายนี้คือสามสิบเอ็ดสิงหาผมเอาเม็ดทุเรียนกินแล้วก็เพาะไว้ เพาะเสร็จแล้วผมก็มาลงปลูกนี่ สิงหากันยาตุลาเพาะไว้สองเดือน ก็มาลงปลูก แต่วันที่ผมมาถ่ายทำนี่คือ สิ้นเดือนธันวา สามสิบธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปลูกไปแล้วสองเดือนนะครับตอนที่ปลูกนี่มาได้ถ่ายวิดีโอ ก็รีบเนาะ ปลูกเสร็จก็เอาทิ้งไว้กับกับกรุงเทพ อ่าส่วนในหมู่บ้านนี้ลงไว้ห้าหลุมอันนี้หลุมที่ หนึ่ง นี่หลุมที่สอง หลุมที่สองนะนี่ หลุมหนึ่งก็มีประมาณสามถึงสี่ต้นเพราะว่าเป็นเม็ดเนาะ เป็นเม็ดของมัน อันนี้เป็นหลุมที่สาม หลุมนี้ก็มีอยู่สี่ต้นหลุมที่สาม สาม นี่หลุมที่สี่ เลย ตอนแสงมันมืดนี่ หลุมที่สี่ ที่ห้า มามาปลูกเพิ่มในนี้ทั้งหมดห้าหลุม หลุมมันก็มี สามต้นของสี่ต้นของเป็นเม็ดชะนี เม็ดทุเรียนชะนีครับ เม็ดที่เขากินแล้วก็เอามา ยอดไว้